อีกหนึ่งนาทีก็สิบโมง
ตอนนี้ก็หนึ่งทุ่มกับอีกสิบแปดนาทีขอให้ดูวันนี้คือวันแย่ๆของการทำงานก็ไม่ใช่ว่าจะแย่เสมอไปครับ ชีวิตเรายังมีวันพรุ่งนี้เสมอ สวัสดีครับผม Summao Shakesauce วันนี้เราจะออกไป ลุยงานกัน ก็เดี๋ยวไปดูนะครับว่าวันนี้เราจะได้กันมาเท่าไหร่
อีกหนึ่งนาทีก็สิบโมง
แอปพลิเคชันที่เราจะไปขับก็คือแอป Skootar นะครับผม นี่ก็เป็น จุดที่สองงานที่หนึ่งที่เรา เพิ่งวิ่งเสร็จนะครับตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมงสิบห้าสิบห้านาที แล้วเราก็เพิ่งได้งานที่สองกันนะครับหลังจากนั่งรอไปหนึ่งชั่วโมงเลยวันนี้จังหวะคงจะไม่ค่อยดีมากแล้วแต่ก็จะลองสู้ๆดูว่า วันนี้จะได้สักเท่าไหร่ ด้วยความที่ว่างานที่สองผม เอ่อมานั่งรองานอยู่แถวประดิษฐ์มนูธรรมก็จะอยู่ห่างจากถนนนวลจันทร์ ไม่ถึงสามไม่ถึงสี่กิโลนะครับผมเกือบบ่ายสอง แล้วนะครับผมก็เพิ่งส่งงานจุดที่สองเสร็จ สถานการณ์ตอนนี้ก็ ผมเริ่มจะตึงเครียดแล้วเพราะว่าบ่ายสองเพิ่งได้สองงาน วันนี้อาจจะต้อง รวบรัดกันไปเจอกันตอนสุดท้ายเลยแล้วกันว่าวันนี้เราจะ ได้เงินเท่าไหร่และให้อาหารปลากันนะครับอันนี้คือ ที่ที่ผมถ้าผ่านมาแล้วลุงกับป้าเขามาทำมาขายก็ชอบให้อาหารปลาที่นี่ หกโมงเกือบครึ่งนะครับ ผมก็นั่งมาตั้งแต่สี่โมงครึ่ง ก็มาจากรังสิตจนตอนนี้ก็มาอยู่แถวคลองประปา งานก็ไม่มีเลยนะครับ แต่ที่แน่ๆก็คือตั้งแต่บ่ายสอง ผมได้เพิ่มมาสองงาน นี้ก็อาจจะเป็นวันที่แย่วันหนึ่งก็ไม่เสมอไป กับทุกๆวันนะครับถึงวันนี้จะแย่แต่มันก็ยังมีวันพรุ่งนี้เสมอก็มานั่งรอดูว่าอีกจนถึงทุ่มครึ่งเราจะได้งานไหมถ้าไม่ได้ก็คงจะสรุปได้แค่นี้ หนึ่งชั่วโมงหลังจากนี้ครับ ครับตอนนี้ก็หนึ่งทุ่มกับอีกสิบแปดนาที คงจบแค่นี้ ก็สรุปวันนี้ผมได้แค่สี่งานเช้าสองงานแล้วก็ช่วงบ่ายอีกสองงาน บ่ายนี่คือหลังจากบ่ายสองนะครับ งานแรกได้สองร้อยสิบเก้าบาท แล้วก็หนึ่งร้อยเก้าบาทหนึ่งร้อยสี่สิบแล้วก็สองร้อยห้าสิบเก้าบาท รวมแล้วก็ได้ทั้งหมดห้าเจ็ดร้อย กับอีกยี่สิบแปดบาท การทำงานที่วันนี้ที่จะ เหนื่อยๆวันหนึ่ง ตั้งแต่สิบโมงยันนี้นี่ก็ เกือบเกือบจะทุ่มครึ่ง สำหรับวันนี้ก็คงจะพอแค่นี้ครับผม ก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตาม ดูคอนเทนต์ต่อๆไป ว่าผมจะ ไปถึง หนึ่งพันห้าร้อย ได้เป็นวันไหนก็ให้ดูวันนี้คือวันแย่ๆของการทำงานมันก็ไม่แต่มันก็ไม่ใช่ว่าจะแย่เสมอไปครับ ชีวิตเรายังมีวันพรุ่งนี้เสมอ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปเริ่มต้นกันใหม่ก็ รอติดตามชม กันแล้วกันนะครับกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อ เป็นกำลังใจให้ผมครับ